สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพ่อพ่อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะเวลาเช้าเช้าวันนี้แปดโมงเช้าตื่นสาย เวลาแปดนาฬิกาเวลากาแฟเบาแวะกับพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะหยิบยก story กกอกอย่างที่ว่า แต่วันนี้มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อคำว่าอาชีพใหม่กระทบใครบ้าง คนดังกกอกค่ะพี่น้องค่ะอย่างที่บอกแหละค่ะพี่น้องค่ะคนดังกกอกบอกว่าจะมีการค้าขายจะมีการทำมาหากินจะมีการขายออนไลน์ แล้วมาดามหน่อยก็เห็นเขาขยายบ้านเนาะพี่น้องเนาะเห็นเขาขยายบ้านออกมามาดามหน่อยก็คิดต่อว่าการที่ขยายบ้านเนี่ย เอฟ ซี บางคนก็บอกว่าหรือมาดามหน่อยเองก็บอกว่าน่าจะขายไก่ย่งไก่ย่างขายข้าวเหนียวส้มตำหรือเปล่าอะไรยังไง แต่ก็คือมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกว่าการที่ขายไก่ย่างคงไม่ทำหรอกเพราะว่ามันเป็นงานหนัก แล้วก็พวกขี้เกียจเนี่ยคงจะไม่มีการทำประมาณนั้น มาดามหน่อยก็คิดว่าเห็นด้วยนะ ว่าเหตุการณ์ที่ก่อบ้านออกมาสร้างบ้านออกมาด้านหน้าน่าจะเป็นทำเป็นเหมือนกับว่าห้องเพื่อจะขายของ หมายถึงว่าซื้อเสื้อผ้ามาลงอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะเพราะว่ามีทำการไลฟ์สดขายขายผ้าอะไรไปแล้ว ทำการไลฟ์สดขายขายของขายผ้าขายผ้าคลุมไหล่ขายเสื้อผ้านี่แหละค่ะพี่น้องคะ แต่มันก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ผิดหรอกอันนี้เราก็ยินดีด้วยเห็นดีด้วย ว่าในสิ่งที่เขาทำทำมาหากินถือว่าโอเค ดีกว่าแบมือขออย่างที่ว่าขณะเดียวกันกับมาดามหน่อย อิงเงินพ่อเบมมาดามหน่อยก็มาคิดอยู่แค่ว่า มันก็มีกระแสอย่างที่ว่านะคะพี่น้องคะมาดามหน่อยหยิบยกเอากระแสมาเล่าสู่ฟัง กระแสมันก็มีอยู่ว่ากับการที่มาเปิดร้านขายผ้า หรือจะทำการไลฟ์สดขายผ้า มันก็เหมือนกับว่าไปก๊อปปี้ฝ่ายนู้นไหมอย่างที่บอกแหละค่ะพี่น้องคะเพราะว่าฝ่ายนู้นก็คือสาวิตรีแม่น้องผู้เสียชีวิตเองเนี่ยเขาเป็นคนทำการมาก่อน แต่พอตัวเองมาทำทีหลังนี่ไปก๊อปปี้เขาหรือเปล่าไปเลียนแบบเขาหรือเปล่า เอฟ ซี บางคนก็มาคอมเมนต์ว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ทำอาชีพอื่น หรือไม่ขายอย่างอื่นทำไมถึงมาขายแบบเดียวกันอะไรยังไงประมาณ ไปแย่งเขาหรือเปล่าทั้งๆที่รู้ว่าเขาทำก่อนแล้วเขาทำมาก่อนแล้วประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะคราวนี้มาดามหน่อยก็อยากจะเล่าอย่างนี้ว่า <coughs> คือการทำมาหากินเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีแหละค่ะพี่น้องค่ะที่เขาผุดรายได้ออกมาตรงนี้ เพราะว่าอย่างน้อยๆก็คือไม่จำเป็นต้องเดินทางไปไหนอะไรยังไงตัวเองมีเปิดร้านขาย ถ้าเป็นจริงตามที่เราโอเค การขายออนไลน์ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเขาเริ่มขายค่ะพี่น้องค่ะก็คือป้าแตนนี่เริ่มขายอย่างที่บอก ขณะเดียวกันก็คือกับการที่เขาขายมันก็มีกระแสตีกลับมากระแสลบก็คนวิพากษ์วิจารณ์อย่างที่ว่าว่าไปทำเลียนแบบไปทำไม่ทำอย่างอื่นทำไมถึงไม่ทำอย่างอื่นอะไรยังไงประมาณนั้นขณะเดียวกันก็จะมีการสร้างบ้านออกมาเพื่อที่จะทำออฟฟิศทำร้านขายผ้ามันจะกระทบใครบ้างมาดามหน่อยหยิบยกตรงนี้มากับพี่น้องค่ะว่าสิ่งที่ทำนี่มันจะกระทบใครบ้าง เพราะว่าหนึ่งละการที่มา ขายของแบบนี้แน่นอนสาวิตรีต้องมีการกระทบแน่นอนเพราะว่าเขามาเปิดตรงนี้เหมือนกับว่าเปิดแข่งกันถ้าเรามองแบบเป็นกลางๆก็อาจจะมีส่วนว่าเปิดแข่งกันหรือเปล่าแล้วก็กระแสมันก็มาอยู่เพราะว่าทุกคนทั้งสองฝ่ายนี่มันอยู่ในกระแสอยู่แล้วแล้วก็มาเปิดตรงนี้เป็นการแข่งกันหรือเปล่านั่นคือเราก็สังเกตข้อที่สองก็คือพวกป้าป้าม้าม้าป้าป้ายายายที่ขายของอยู่ตลาดน้อยหน้าบ้านมันก็คือมีหลายมีหลายมีหลายคนที่เปิดร้านเล็กๆอยู่หน้าบ้านอยู่ตรงตลาดน้อยนั่นน่ะเปิดร้านขายเสื้อผ้ามันจะกระทบเขาไหมอะไรยังไงมาดามแต่ก็เป็นห่วงยิ่งไอ้พวกที่อ่าเปิดร้านขายที่เป็นป้าๆยายๆนี่ก็คือเป็นคนที่ซี้ประมาณนั้นแหละค่ะเป็นคนซี้เป็นคนที่ถวายหัวเป็นคนเป็นฝ่ายเขาอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วพอมาเปิดแบบนี้จะมีปัญหาต่อมาไหมจะมีการกินแหนงแคงใจกันหรือเปล่าเป็นการที่ทำแล้วเหมือนกับว่าเอ่อเอ่อหักหักหน้าหักหลังกันหรือเปล่าในส่วนที่คนนั้นเขาเปิดก่อน มาดามหน่อยเห็นว่ามีแน่มีแน่นอนก็คือ สามสี่ ร้านที่เขาเปิดร้านขายตอนนั้น สามสี่ ร้าน ห้า ร้านนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะที่หน้าบ้านเขามีตลาดน้อยที่เขาเป็นทำเป็นซุ้มขึ้นมาแล้วก็ขายเสื้อผ้าพวกนี้ขายสินค้าพื้นบ้านพวกเสื้อผ้าเนี่ยเขาก็ขายก่อนหน้านั้นแล้วถ้าตัวเองมาเปิดแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือพูดในในฐานะที่ถือว่าหวังดี เขามาเปิดแบบนี้แล้วโอเคแน่นอนหลักถ้าคนไปมาแถวนั้นเขาก็ต้องไปให้บริการเจ้าของบ้านอยู่ดีล่ะค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็คือมันจะเป็นการกินแหนงแคงใจกันระหว่างคนที่เขาเปิดมาก่อนหน้านั้นอันนี้พูดถึงว่าหน้าบ้านตรงตลาดน้อยนะพี่น้องนะมันก็จะเป็นผลกระทบต่อพวกเขาหรือเปล่าแล้วสิ่งที่ตามมาเป็นไงคราวนี้กัดกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือมาดามหน่อยพูดชัดเจนกัดกันแล้วก็จะมีกินแหนงแคงใจกันแล้วจะมีปัญหาอะไรยังไงกันซึ่งมาดามหน่อยมองว่ามองว่าถ้าเขาเป็นคนที่จิตใจดีเอาสมมุติว่าเป็นคนที่จิตใจดีอย่างน้อยก็คือเราไม่ต้องที่จะเปิดขึ้นมาหนึ่งหลักกระทบของฝ่ายสาวิตรีสองละถ้าเป็นหน้าบ้านที่หน้าบ้านตัวเองตลาดน้อยหน้าบ้านตัวเองเนี่ยมันก็ควรที่จะคำนึงถึงพวกเขาด้วยเราน่าจะหาอย่างอื่นอะไรยังไงมาทำดีกว่าไหมนี่คือเป็นการแชร์ไอเดียแล้วกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเป็นอย่างไรอะไรทำให้กระทบต่อใครใครบ้างมาดามหน่อยว่าน่าจะคิดข้อนี้เหมือนกันแต่โอเคนะเราก็ยอมรับ respect ในสิ่งที่เขาตัดสินใจว่าลองดูว่าสิ่งที่เขาทำก็คือต่อบ้านขยายบ้านมาข้างนอกแล้วก็จะทำตอนนี้เห็นบอกว่ากำลังปูกระเบื้องอยู่ปูกระเบื้องอยู่แต่มาดามหน่อยมองว่าน่าจะใช้ตรงนี้เป็นห้องสำหรับขายเสื้อผ้านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะถ้ามาดามหน่อยเดาไม่ผิดนะแต่ข่าวออกมามันก็มีแว่วๆออกมาขณะเดียวกันก็คือทำการไลฟ์สดขายเสื้อผ้านี้ก็คือมีขึ้นแล้วจัดขึ้นแล้ว สิ่งที่มาดามหน่อยกังวลนี่ก็คือความขัดแย้งอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะถ้ามันเกิดว่าโอเคทำออฟฟิศตรงนั้นออกมาเป็นการเป็นเป็นร้านค้าขายเสื้อผ้าเหมือนกันกับแม่น้องชมพู่อย่างที่ว่ามันก็จะเป็นการกระแสสังคมมาคนแอนตี้มาหรือไม่ก็คนรอบข้างอาจจะมีปัญหากินแหนงแคงใจขัดแย้งกันต่อมาด้วยอันนี้เราก็ ไม่รู้เราต้องรอดูกันกับพี่น้องค่ะแต่ถ้าพูดถึงถ้าทำจริง ถ้าเปิดร้านอะไรยังไงจริง แม่ค้าแถวนั้นก็คงจะตายเรียบละค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าก็คงจะไม่ไม่ได้เกิดละเพราะว่าเวลาคนไปคนมาอนาคตถ้ามีคนไปคนมาเหมือนเดิม มันก็คงจะเหมือนกับว่าเขาก็ต้องไปใช้บริการที่บ้านเจ้าของงานพูดง่ายๆไอ้ไอ้ตลาดน้อยหน้าบ้านก็จะกลายเป็นซบเซาไปเนาะพี่น้องเนาะโอเค อันนี้เราก็ไม่ว่ากันแต่สิ่งที่เราวิจารณ์ เอฟ ซี วิจารณ์นี่มันก็เอาสามารถที่จะเอามาวิจารณ์วิเคราะห์น่าคิดเหมือนกันกับพี่น้องค่ะโอเค ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ